มา ถ้าพอมาโดนใบผักเรา ใบผักเรามันก็จะหักครับผม ทำให้ใบผักเรามันหัก อันนี้ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้สแลนดำแบบนี้ครับผม กลางแทนพลาสติกใส แล้วปลูกผักเลย ก็สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้ผมจะมาแชร์ เรื่องเกี่ยวกับ การปลูกผักไฮโดรครับผม เรื่องที่ผมจะนำมาแชร์ในวันนี้ก็คือ การปลูกผักไฮโดร จำเป็นจะต้องมีหลังคาไหมครับผม อันนี้พูดจากประสบการณ์ของผมนะ ผมไม่ได้พูด ถึง แปลงอื่นหรือว่าสวนของคนอื่นนะครับผม อันนี้พูดจากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาครับผม การปลูกผักไฮโดรครับผมสำหรับผมนะผม การมีหลังคาเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นมากครับผม แล้วหลังคาเนี่ยเรา จะต้องการหลังคาแบบผ้าใบใส แบบนี้ เนี่ยผม หรือว่าแบบมีสแลนแบบนี้ หรือว่า แบบทั้งมีสแลนแล้วก็มีแผ่นใสนะผมเนี่ย อันนี้ จะมี ผ้าใบพลาสติกใสแล้วก็มีสแลนอยู่ข้างใต้นะผม อันนี้พูดจากประสบการณ์ผมนะ ถ้าเราปลูกผัก โดยไม่มี หลังคาพลาสติกใสแบบนี้ เราใช้สแลนนะผม ไม่ว่าจะเป็นสแลนสีอะไรก็ตามกรองแสง 50% 60% 70% 80% ก็ตามครับผม เมื่อมันจะมีปัญหาครับ ปัญหาคืออะไร ถ้าเราใช้สแลนในการทำเป็นหลังคานะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเวลาหน้าฝนครับ มันจะมีปัญหาตอนหน้าฝน หน้าฝนเวลาฝนตก ถ้าฝนตกธรรมดาฝนตกไม่หนักครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม ถ้าเกิดพื้นที่นั้น หรือว่าบริเวณนั้น มีปัญหา มีเกี่ยวกับฝนตกหนัก สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ เม็ดฝนที่มันตกลงมา แล้วก็มารวมกันอยู่ที่สแลนนะผม มันก็จะหยดโดยเฉพาะ กรีนครอสตอนมันยังเล็กๆอยู่นะผม ฝนตกมาปุ๊บ ปรากฏว่าใบผักมันหักเป็นส่วนใหญ่เลยผม แล้วทำให้ผักมันไม่สวยเลยครับผม แล้วใช้สแลนดำแบบนี้ครับผม ผักมันยืดครับผม มันไม่โตเท่าที่ควรครับผม อันนี้กรองแสงประมาณ 60% นะผม ก็ยังกรองแสงเยอะเกินไปอยู่ ถ้าใครจะใช้สแลนก็ต้องเลือกที่มันกรองแสงไม่เยอะครับผม อันนี้คือปัญหาของสแลนนะผม ปัญหาของสแลน ถ้าเราใช้สแลนในการทำเป็นหลังคา แต่ถ้าเรา ใช้พลาสติกใสครับผม พลาสติกใสแบบนี้ ก็คือ มันหนึ่งเลยคือฝนตกหนัก ผักเราไม่หักแน่นอนนะผมใบผักเราไม่หักแน่นอนนะผม แต่ ถ้าเรา ปลูกผัก แบบเป็นอาชีพเสริมเหมือนผมเนี่ยผม ก็คือเรา ตอนที่ผักมันเล็กๆครับผมเราอาจจะต้องมีสแลน กลางให้มันข้างล่างพลาสติกนิดนึงครับผมเพื่อไม่ให้มันโดนแสงมากครับผมเพราะว่า ผักสลัดจริงๆมันโดนได้นะ มันโดนได้แต่ว่าผักมันก็จะเฉานิดนึงครับผมหรือไม่ก็อาจจะทำให้รากน้ำมันร้อนครับผมน้ำมันร้อนแล้วก็รากที่มันกำลังจะเดินอยู่ของผักที่เป็นเบบี้นะผมผักเล็ก มันอาจจะ ร้อนแล้วอาจจะรากไม่เดินได้ครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว อาจจะต้อง ใส่สแลนให้มันเพื่อให้รากมันเดินได้เต็มที่ให้มันรากมันแข็งแรงก่อนเราถึงเอาสแลนออกครับผม อันนี้ก็คือมา แชร์ให้ฟังครับผมว่า ถ้าใคร ที่คิดกำลังจะปลูกผักครับผม ก็ ควรจะมีหลังคาครับผม ถ้าไม่มีตังซื้อแผ่นใสครับผมก็ใช้หลังคาสแลนไปก่อนก็ได้ครับผม แต่ว่าหน้าฝนนี่ก็ต้องระวังหน่อยถ้าพื้นที่นั้นฝนไม่ตกหนักก็ไม่เป็นไรครับผม อย่างของผมเนี่ย หลังคาเนี่ยผมกว้าง ใช้แผ่นใสก็คือกว้าง3 เมตรครับผม3 เมตร 50 3 เมตรถึง3 เมตร 50นะผมแล้วก็ใช้ไม้ยูคา ตีครับผมมีทั้งหมด4เสาตีเป็นรูปตัวทีอย่างนี้ครับผมแล้วก็ไม้ค้ำอันนึงแล้วก็มีซ้ายกับขวาครับผม ซ้ายกับขวา คาดครับผมไม้คาดซ้ายกับขวาถ้าใครจะใช้ ไม้ไผ่นี่ผมใช้ไม้ไผ่นะผมนี่ จะมีทั้งไม้ไผ่แล้วก็ไม้ยูคาปนกันไปครับผม ถ้าเราใช้ไม้ไผ่ดูครับ มอด กินไม้ไผ่นี่ครับผมแล้วก็ผงที่มันอันนี้ก็ตกลงมาใส่ผักครับผมไม้ไผ่นี่จะไม่ทนเลยนะ ผมไม่แนะนำให้ใช้ไม้ไผ่นะอันนี้คือผมไปตัดมาเอง แล้วมันอยู่ อันนี้ปีเดียวเองนะไม้ไผ่แต่ถ้าเราใช้ไม้ยูคาเนี่ยผมคิดว่ามันแข็งแรงกว่ามันทนกว่า แล้วหลังคาเวลาเรากางครับผม เราต้องตี อาจจะต้องใช้สายยางหรือว่าเชือก แนบข้างอีกทีหนึ่งครับผมเพื่อ เวลามันกระพือครับผม ถ้าเราไม่มีนี่มันจะฉีกนะครับผม มันจะฉีกตรงรอยตะปูแต่ถ้าเรามีนี่อันนี้มันก็จะช่วยอยู่เนี่ยมันจะช่วยอยู่ไม่ให้มัน ปลิวหรือว่ามันขาดได้ครับผมเห็นไหมครับผมไม่มีรอยขาดไม่มีอะไรเลย ไม่มีรอยขาดไม่มีอะไรเลย อันนี้ผมมีสายยางเก่านะผมก็เอามาใช้แต่ถ้าใครมีเชือก ง่ายสุดคือเชือกครับผมเชือกมาตี แนบเข้าไปครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูเชือก อันนี้ผมเคยพูดไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่ก็คือ มาพูดซ้ำอีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับผม เชือกตี คาดอีกทีหนึ่ง นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้มา แชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับผม ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยครับผม ขอบคุณทุกคนที่ รับชมรับฟังครับผมสำหรับวันนี้ ก็ มีเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกคนครับผมสวัสดีครับ